ค่อยอันนั้นเด้ออุ้ยสะเดียว มึงชื่อตัวนากิน เอ้ย เออค่อยเมื่อเมียไปน่ะค่อยเฮ็ด
จ้อยได้ปีนี้นะจ้อยแห้งก็ดี
ไปจ้อยหักไปได้ไปตลอดไม่อยู่ได้เออ
ไปทุกทุกค่ะ
เออ
เอาใหญ่ไปเลย
เออ
เออ
ไปสบายหายเจ็บหาย
สั่นแดงหอยมีผู้ใหญ่ผู้เยาเด้อบัดเด้อ เออไปว่า
เจ็บแล้วถอดมาดิ
เช่าเจ็บแล้วเช่าเบิดหายเบิด
บ่ห่วงก็ย่าแล้วเขาใหญ่เบิดแล้ว
ห่วงอย่างอย่างเด้อ เออ
เมีย เอาเอาแม่ใจเย็นแม่ ได้บ้าง ใจเข้มแข็งไว้เอ๊ะ
เอาไว้เล่าขึ้นเออ
เอาแม่
โอ้ย เออ
เฮ้ย
ให้เครื่องนึง
เอาไปบังไปยังเอาไว้บังตัวนี้ ไปบังได้ได้ได้ เออเอาตัวนอนนั่นนั่นนั่น
ไปบังได้
เลยบ่สองอันได้นอนก็ได้
เออ
สองอันนอนก็ได้
แต่
นี่นะอันนี้
ก็จะกาตัวไม้แม่วางให้เราก็ได้
เออ
และตัวตัวนั่นนะอันเอาไปให้เราได้ซะตัวละนอนนะ
ตัวนั้นค่ะพวกประเภทอันนี้ไม่บัง
ป้าพุ่นก็ได้แม่
บังมีพละบังนั่น
เออทั้งหัว เออ
พละ
ให้แล้วยังใบนี้นะ
ไม่ยังเคยเอา
มีใบยังเนี่ยเฮ้ยนะ
เอาไว้เด้อใบตะดินหน้าตะดินยังเด้อ
ตกแล้วหัน
อืมหาหน้ามึงโลดได้แล้วกูจะมาให้คนนะ
นี่ใบของเจ้ากับหน้านี่นะ
ใบทะเบียนสมรส อันนี้ใบยั่งยืนการแต่งดองของไพศาลนี่
เอาลูกเต้า
เอาไว้ใบใบนั่นน่ะมันมี
เป็นใบเป็นยานะอันใส่อันถุงยางไว้รถ
เอาไว้เบิดได้ชูชูจะให้เราอันนี้ไม่ได้
เออ ใส่นั่นรถ
เออมันให้ใบนี่นะเอาแต่กระเป๋าล่างให้เราลูกกระเป๋าล่าง
ที่ดินให้ที่ดินหน้า
ของไพศาลนี่เบิ่งหน่อยเออ
ใบขอบท้องหน้าน่ะ
ใบใบตัวใดนี่
ใบขอบท้องหน้าบุขึ้นโลนอันนี้
เดินเดินเดิน
โลนอันนี้ก็ใช้มือ
บอมือเอาใส่ถุงใส่นั่นเราก็ไปแล้วนะ
ปลดออกบนแล้วบนไผ่โอเคมันมีบ่ไผ่โอเคนะ
อันนี้ใบตะดินหน้าตัวนี้
ไผ่โอเคมันมีบ่
เอาถุงเรามึงจะไว้ยังอะไร
บ่เก็บเพลงโอเคบ่ไผ่โอเคนะ
ถุงนี่ถุงเราไป
เก็บไว้บ่เผาให้นี่นะ
อันนี้นี่ตัวนี้สำคัญอันนี้น่ะหน้าพอมึงอันนี้น่ะ
อ่าน
เออ
อันนี้หน้าแม่มึง
ใบ ใบตะดินเก่าเฮาได้กี่ได้บ่ได้กี่เพิ่นอันนี้
เอาไว้เอาไว้
ใบตะดินเก่าอันนี้ เออ
เก่าก็ยังยืนได้อยู่
เออไล่อยู่
นี่ใส่ถุง
ใส่
นี่น่ะน่ะทบมันนี่น่ะ
จะมีบ่มี
ยาดอกอ่าได้ละอ่าเจอตายก็อ่าอยู่
เช่างเป็นเดียว อันใช่ไว้ฉันว่าเด้ อันนี้ไปนำหยังก็บ่ทัน เอาหมอนนี่มายัง
เอาหมอนนี่บ่ไปบ่ได้ เอาไป
เออ อันนั้นน่ะ ว่าว่าอันน่ะกับหมอนใหม่ได้น่
ะ
เอาเจรถเจ้าก็ไปบ่ได้ เจรถนะ มีมีเจรถเจเงิน
เออ เอาเอาไว้เดี๋ยวแม่อ้ายน่ะ ถือไว้โลด ถุงยังเฉย ถุงดำน่ะ พู้นได๋ เทิงอันใด ถุงยังน่ะ เออ เอาไปไว้พู้น มีหยังให้ บ่มีหยังแล้วอันนี้
ได้บังเอาบ่
แล้ว
เอาให้ได้เด้อ โทรศัพท์อยู่นำถุงหั่น
ให้โลดเด้ เฮ้ย ให้โลด เฮาบ่บังบ่
ให้เด้อเว้ย
นี่ได้กะย่า เขาเกรงใจ
นี่ นี่ นี่
คำว่าเฮาอยากบัง บัดเฮ็ดบุญเฮาซื้อมาโลด เครื่องนึงมาไว้ให้ลาว บังเฮาเฮ็ดบุญ นี่ให้ลาวนี่ ไปพอลาวได้โทรให้
เก็บให้ลาว
เออ เก็บ
เฮือนเครื่องซาน
เออ ให้ลาวโลดถุงนี่
เก็บให้ ยังเฮ้ย
ใส่นั่นน่ะ ใส่กระเป๋าไปยังน่ะ
ใส่กระเป๋าคุณหมอ
นี่กันนี่
เอาไปพู้นเลย
เอาไปที่ใส่บ่อนเดียวกันยังเฮ้ย
ผ้า ผ้า
ผ้าใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋า ใส่กับเครื่องอะนะ เครื่องครัวนะ
ถุงก็แม่น
นี่ถุงผ้าแล้วตัวนี้น่ะ ผ้าตลอด
ไปบ่อนนึงก็พอไป
ไปเอาไปใส่ไปนำบ่ เอาไปใส่เครื่องอันนั้น
เออ เออ เครื่องบังก็ได้ ตัวมันใหม่นะ
ผ้าให้ใส่โลงบ่
บ่ ใส่อยู่ดอก สิให้มันอยู่ดอกผ้านี่ บัดเพิ่นห่างโตนห่างหยังได้ดู เฮาโลดซ้ำไว้นำโลงอะ ติดใส่เทียนชั่ว บัดไปเผาแล้วเฮาเอาไปเลยนี่น่ะ เออ สิให้ดวงนึงให้เข้าโลงอะ หั่นกับเกิบหยังให้ใส่โลง
แน่ว่าใส่โลงอะ เอาดวงนึงก็มัดไว้ดวงนึง
สวรรค์ชั้นฟ้า ใส่ ใส่เนี่ย ไปซิงใช้ชูโทรศัพท์นำนี่นะ
ใช่ แม่เบิ่งดู ปุ้ย ปุ้ยเบิ่งดูหา บ่ได้งับปากเลยบ่นะอีแม่นะ อีพ่อ
เข็ง เข็ง ทางมือตีแล้วก็บ่ได้เข็งเลย ก่อนลูกเอา
เออ เอาอันนั้นแล้วลบไปยังน่ะ
มือน่ะกำบ่ได้อยู่
ไปดีเด้อพ่อเอ้ย ไปเกิดบ่อนสนุกสุขา บ่อนข้าวปลาบ่ได้หาบ่ได้ซื้อพุ้นเด้อ เฮ้ย ยังคือเก่าได้
หมากพร้าวหมากลางยังบ่ไปหา
หาใช่น่ะ
หม่องใดมีก็ไปเอาเด้อ หมากพร้าวหมากลางน่ะ แป้งน้ำมันซื้อมา
เดี๋ยวก็
ลุง
น้องเมียนชู
เดี๋ยวได้หายแล้วเหรอ
เอาบัดเผามันแตกบ่
ที่กลัวชื่อบุเตกแล้ววะ
บ่บ่ได้เลย
เออปืนเจ้าของ ปืนก็มันเอาไปเลย
บ่ได้เราบ่มีลูกก็ยิงบ่ได้แล้วเอา
เนาะเขียนให้ปืนมาไปไหนแล้ว
ที่กลัว
อันเฮือนอันนั้นเด้เฮือนไปเสียห้องอะได้แต่ว่าไปขอน้ำพรก่อน เออมาพร้าวมาพร
หากระเป๋ามาใส่เด้อนี่นะ
ก็คือมื้อเช้านี้กับทางอ่าบ่าวทาและกับทางอ้ายเพิ่นไปเอาทางพ่อมาเนาะเหตุการณ์ทางสาวมุกดากับบ่ฮู้ซ้ำอยู่ในสภาพที่ว่าเพิ่นเป็นอยู่ เพราะว่าทางพ่อเพิ่นนี่อยู่นะมื้อเช้านี่เนาะแต่เพิ่นนอนนาผู้เดียว และทางแม่นี่เพิ่นก็จะไปเกี่ยวข้าวอ่าอีกหมู่บ้านหนึงแต่บัดนี้ทางตู้พ่อนี่เบิ่งงัวอยู่หน้าพี่เนาะ
อืมน่าใจค่ะ
แต่บัดนี้เนี่ยทางอ่าลูกดาบ่าวเพิ่นโทรมาหาเนาะ
โทรมาหามื้อเช้านี้เนาะ
โดยทางบ่าวทาไปเห็นสภาพพ่อเป็นได้บ่าวทา
ทางบ่าวทาลงไปกับลุงเนาะลงไปเห็นก็คือ
เขามาสองเทื่อเลย
ข้างเพิ่นก็แข็งสมุกหรือว่ามีแต่แบบเงียบเงียบไปเลยนะ
อืม
เราว่าบ่ได้
เว้าบ่ได้
บ่ได้สั่งในลาอย่างได้บ่
บ่ได้สั่งบ่ได้ไล่ปากบ่ได้เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นอยากเว้าอยู่แต่หากเว้าบ่ได้นะ
เพิ่นเว้าบ่ได้เลย นี่ผู้นี้อันขึ้นไปเห็นนะอ่ะลองเว้าเบิ่งดูหาเป็นได้ได้เอื้อย
โอ้สิเป็นได้กะเราก็นอนอยู่แต่กะกระโตแล้วนะมันแข็งแล้ว
เออ
แต่มีแต่เราหายใจกึกๆแล้วมันคล้ายๆเราใจสิใจขาดแต่อยู่หน้าเนาะ
เออ
แต่หากเฮานั่นเอาเข้ามาบ้าน
โอ้
ยันว่าเพิ่นอยากมาใจขาดแต่ยังอยู่บ้านเฮาพี่
โอ้ สภาพตอนเราเป็นอยู่นี่คือบ่ได้นอนตุ้มผ้าหยังบ่
บ่คือเราเราล่มอยู่ในขี่เตาไฟเนาะ
โอ้
เพราะว่าเราต้มน้ำหุงข้าวแหละกลางคืน
ข้าวก็ยังบ่ทันกินซ้
เออถ้าได้กินหนึ่งมากอะเรากลางคืนเนาะบ่มีไผเบิ่งไผเนาะเราก็อยู่หน้าผู้เดียว
อยู่หน้าผู้เดียว
อีกอย่างเฮาก็อยู่เทียงไผเทียงมัน
อืม
เฮาก็บ่เห็นไผเห็นกันนอกจากตื่นเช้ามาจังเห็นกันเนาะ
โดย
อันนี้ก็ถามว่าซุมื้อเราก็ไปยามต้อนยามลี่ยามปลาว่ามาได้บ่
โดย
บัดนี้แหละเออชื่นไปช่องเทียงว่าเล่าอัน
ได้ยินบ่
ได้บ่ปูปลา
ตอนนี้นั่นไผสิไปซื้อหมากไม้หมากตอกแนวอยู่นี่กินไม่สิหิใส่ลงแล้วเพิ่นเอาเข้านี่
เห็นแล้วนอนล่ม
ไปแม่เออเพิ่นมาเพิ่นทันไหนเพิ่นมาเด้นี่
เออไปไป
เงินสูแล้วออกก่อนบ่ได้กะ
เออบ่เป็นหยังดอกไปไป
ไป
อย่าซะแม่ทำใจซะอดเอาเราไปดีแล้ว
โอ้ยมองมองเอ้ยไปเกี่ยวเข้าหามือค่อยสิมาเออสิเบิ่งงัวถามมากุ้มบ่เงินแข่งไปเออโอ้ยเกี่ยวว่าบ่ได้เองสิมา
น่าสิบ่นั่นบ่
เอ้ยว่าสิมาแล้วเด้อสิมาหาเท่าไหร่ชองมือเกี่ยวเข่าแล้วเข่าเปื้ออยู่ไงไปโลดข่อยสิเบิ่งหา
มาได้อีกเบิ่งกันนะ
จัก
ทางคำถามหมอฮอดแต่เหิงได้นะ คำถามบริการ
ตาดองคูณได้ไปเอานะ
ให้ไปเอานะ
ตาดองคูณ
คือมาแล้วกินนี่มาคุณนะ
เออมานำดังกันเจ้าหน่อยเพิ่นก็คือสิมาดอกไปไปนั่นหาแต่ว่าเฮาเต็นท์เฮาอยู่นำเฮาแล้วก็คือสิลบออกแน่เนาะ
แต่สิบแปดกับแปดกันหา
เออ
สิบล้านแบบนี้
เครื่องถูกก็ให้นั่นน้ำมันคุณไปซักทองซักทองก็ต้มนะ
นี่เกี่ยมเครื่องผู้ขมาดของยายเนาะเป็นการสูญเสียที่ครั้งยิ่งใหญ่รอบสองนี่
ไว้ใต้เนาะ
เอาเฮาบ่จักนะเฮาเลยอันเฮาเห็นคิดเห็นในเฮือนเฮาเฮาก็เลยเอาในเฮือนเฮามาเออ
แม่ก็ไปเบิ่งแม่เบิ่งทำเป็นเห็นได้นะบอกมาบอกกันได้ไปเบิ่งมาแล้วไปหน้า
ยาปลาขึ้นน่ะ
เนาะ
คืนนี้
คืนนี้บอก
มันเป็นตอนเช้าอยู่ไหน ตอนเช้านี่เราก่อน
นี่เป็นบรรยากาศข้างนอกเนาะพี่น้อง
กลางไม่ชื่อว่า
บ่ได้ซื้อมีแต่ไปติดเอาในนี่ก็ได้
หานี่แหละมาเอาไปหาคนนี้
อันมีแต่ไปติดเอาในห้างก่อนนั่นแหละ
เออได้หาก้อนหน่อย
เอาก้อนเลยจ้าไป
อืมห้ามได้เลย นี่ตัวห้ามนะ
พออยู่บ่ขมากอกยาค่ะบ่พอก็ไปเอาเฮือนลุงมาอีก
มีอยู่คูน่ะไปเตรียมเมื่อเอาเลย ชื่อแบบนี้ไว้เป็นเที่ยว ใช้เงินเงินแต่งมาลายไปไหนเงินหน่อย คู่ก็ลงวัดน้องหาคนน้อย
ถ้ามันบ่พอก็มีแต่ไปแลกเอาอีกหั้นแหละ
เออ จังไปเอาอีกดอก
มาบอกดูนั่นยานั่น ปีมาบอก ลูกหลานก็บอกทุกคน นักหนักมาว่าใช่เนาะ
ว่าซักข้าวไม่เลี้ยงเปิดว่าจะซักนี่มีขนมมีเสียนี่สบายเลยพระเจ้าไม่คงไม่นิดหนึ่งซัก
แม่ที่บอกมาที่เขาเจ้า มาพักกันนอนเรื่องเจ้า
มีนอนนี่แล้ว
รับไปนางตาเบิ่ง รับเบิ่ง
เดี๋ยวเรางามศพเลยเด้
งามได้ทุกวง
งามแน่ที่นี่ก็เองรับตารับเพิ่นเลย
รับเลย
เออ
โอ้ยตะกี้ข้างๆเลย
ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้พอเอ้ยบ่ต้องห่วงต้องไงหยังก็
เออ
ไปบ่อนข้าวปลาบ่ได้หาบ่ได้ซื้อพู้
มาส่งเขาได้เนี่ย
เองเบิดเงินเองบ่โทรกลับเองบ่พังโทรกลับเองโทรโทรเดี๋ยวเอง
เพิ่นไปเอาหีบนี่อยู่บ้านได้สานี่น่ะ
ก็คำเข่า
มานะจ๊ะ
มันอาจารย์
คือโดนแท้เนาะ แต่เว้นพู้
มาเลย มากับเขามาแล้ว มีของกินนะชูเอายังนะบางครั้ง
ฮะ
ของกินนะชูเอายัง
เฮาซื้อแต่ปลาสามโลนึงกับข้าวเปียกหั่นแหละ
อันนี้นะ
อือ
นั่นแหละกินค่ะปลาตายปลาน้ำกระทังนี่เฮ็ดเบิดน่ะ
เฮากับ
เอามานั่นล่ะทอดให้หมูกินน่ะ เป็นสิได้ไปนี่บ่ได้ไปนี่ ทอดให้หมูกินนั่นทอดใส่ถ้วยใส่บ่วงเนาะหาซื้อเอาน้ำไก่
แต่ว่าเครื่องนะมีอยู่มีแต่ไปหาซื้อเอามาหุงหั่นแหละ
ได้ผันผันได้อาม่าเนี่ยเนาะ
ใครก็ได้
ผันนะ ผันแน่ไม่อันนึง
เอาเรื่องคนน่ะมันจะขึ้นรถเราขึ้นรถใต้รถไฟน่ะ
แล้วชุดเสียงแล้วอีกชุดเสียงชุดเสียงแล้วแต่จังหวะเฮ้ย แต่ว่าแล้วคุณน้องกับเขาคิดว่าญาติเราสิได้ตะกี้
สบายดีเด้อทางนี้
โอ้ยสบายดี เอาไปเกี่ยวข่าวปวดหลังว่านั่งขาเด้อแป๊บนึงว่ะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยว
บ่แล้วแล้วข่าวบ่แก่ เอาตะกร้าตัวนี้ก่อน
มีอันนั้นพร้อมบ่มีข้าวข้าวงานพร้อมบ่
บ่ข่าวแก่บ่เป็นบอน
โอ้
ชุบชุบบ่ทั่ว
อ่า
ชุบ ล่างล่าง
เขาให้สองแสนเขายังมาเอาได้ยัง
ฮะ
หน้าเอานะให้ให้สองแสนแม่คุณนี่มารับ
อืม
เอาหยาได้
ให้สองแสนมาเว้าได้
ให้สองแสน
แล้วก็เกียม
ชิบไปมันก็ได้
ถ้วยบวงบ่เฮ็ดแต่กระโปะพี่น้องเนาะอันนี้หนึ่งข้าว เพิ่นสิกางเต็นท์เนาะก็มีหลายคู่หลายคนอยู่พี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นหยังคือบ่พาไปหาหมอ แบบนั้นแบบนี้เนาะพี่น้องก็คือเบิ่งจากสภาพอ่าพ่อแล้วเนาะหลายคู่หลายคนเพิ่นก็ว่า คือพ่อนี่อาการหนักแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะคันคือไปนี่ก็อาจจะเบิดกลางทางอิหยังก็ว่าได้เนาะ ก็เลยตัดสินใจ ก็บ่ได้พากันไปเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางพ่อนี่ก็ อาการหนักตั้งแต่ตอนที่ว่าจะเข้ามาบ้านแล้วเนาะเพราะว่าพ่อนี่นอนนา นอนนาแล้วก็ เป็นอาการที่ โกบจังเข้าแต่ว่าบ่มีคนเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะจนรุ่งเช้าขึ้นมาก็บ่ฮู้ว่าอาการนั้นเริ่มเป็นตอนใดก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย หากะมาฮู้ตอนช่วงเช้าเนาะลูกหลานมาเห็น ตอนนั้นก็คือลมหายใจสิเบิดแล้วเนาะหลังจากนั้นก็พากันเอามาเฮือน หลังจากที่เอามาเฮือนแล้วก็ มาห่มผ้าห่มแพรก็เริ่มมีคิงอายอุ่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คิดว่าสิดีสิเซาขึ้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ผลสุดท้ายก็คือไปแบบ บ่สั่งบ่ลาลูกเต้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวมุกดาก็ทำใจบ่ได้เลยเนาะคิดอ่าเห็นสภาพพ่อแบบนี้ ก็คือตอนที่เพิ่นเป็น ตอนที่เพิ่นยังมีลมหายใจเนาะทางเฮาก็ พาไปสุดความสามารถพี่น้องเนาะไปหาหืดหาหมอ ไปทางไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ไปทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็บ่ดีขึ้นพี่น้องเนาะ ก็ยัง เราก็ยังเจ็บอยู่ค่ะแต่ว่า เราก็ไปหั้นนะพี่น้องเนาะก็บ่คิดว่าเราสิแบบว่ามาเป็น แบบทรุดโทรมมาติดสาติดหมอนบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็คือทางพ่อนี่เป็นอาการหนักค่ะบัดเดียวช่วงเช้า
อืม
เด้อเสี่ยวเอ้ยนะแต่งให้คักคัก โอ้ย เด้
เฮ้ยก่อน
เรื่องที่เขาหมายเรื่องเก่งที่ไรใช่ไหมนะ ที่เขาขึ้นมาเองเด้อ
นี่ไม่ใช่ตรงนี้ไว้
สั่งลาครั้งสุดท้ายพี่น้องเนาะไปแบบบ่ได้ลาลูกลาเต้าเนาะแล้วก็บ่ได้ ว่าโซมขี่โซมแย่เนาะไปแบบ แบบ ล้มทั้งยืนว่าสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ แบบเดียวกับอาการตู้แม่พี่น้องเลยเนาะเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่รอบที่สองนี่ ปีที่แล้วก็คือแม่สามกเสียไปก็คือ ช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะตกมา ช่วงนี้ก็พ่อก็มาเป็นช่วงเกี่ยวข้าวอีก
นี่ได้อยู่ถือไปต่อลงมา
มือเลยจะเอาลง
นะ ยังบ่ทันถามสิวัดคนนั้นนี่แล้วก็โทรบอกเจ้าเลย
ถามมีได้
มื้อใดเอาลงนะ
จะเอาลงหรือมันพาน
ทานทาน
เอา
เอาแล้วเออเออเออ
เอาจะได้ใช้ยาเนาะ
เลย วันคาน
ถามไปเลยบ่ถามเลยบ่ถามเลยบ่
ถามไม่ได้ถามถาม
ถาม
ฮะ
ถามนี่เดี๋ยวมาบอก
มือซื้อนั่นน่ะคำหนึ่งสองสามนี่
เออถามไม่ได้
พอดีเป็นห้าเนาะเมื่อวันคานเนาะ
หาคำวันข้านไหน บ่แข็งบ่
ได้อยู่ไม่ถึงเพชร
ถือว่าแข็งอ่ะ แต่เขาจัก
แล้วจะโดนถามคนน่ะไปถามคนนี้ก็เห็น
ว่าวันที่ชางบ่อยต้องอยู่
เขาโทรไว้ได้น่ะโทรไว้บ่
โทรบ่ได้
อ่าโทรไว้ได้ไปถามถามเฮ้ย
เอาโทรศัพท์ไปโทรศัพท์
ถามยังโทรบ่ได้มันบ่ขึ้นน่ะโทรแบบ
เราโทรมาอยู่ที่นี่ค่ะบ่นะอันนั้นมีเฟซแล้วก็โทรนะมันบ่ขึ้นเลยเราไม่ได้ขอบ่จื้อเฟซแล้วบัดนี้
บ่มีอยู่ห้องนี้
เออได้ให้พ่อตู้ถามมึงดู
น้ำหวานไม่ได้มีมันน่ะ เอาไปได้บ่บ่ฮื้อเนาะก็เป็นว่าใหญ่กับบ่อุ่นน้อยเนาะ
ใช้แนวกินนั่นได้
คำบ่ทันกับมื้ออื่นนั่นแหละเฮ็ดได้ได้ซะ แต่ว่าได้ซะ
เพิ่นมือใดดีมือใดงามเนาะนั่นแหละได้เนาะ ถามเพิ่นเบิ่งกระดาษมันทานได้บ่
พูดแต่ว่าเมื่อใดมันนั่นกัน
เป๊ะ
พูดไปอันนั้นอันเดียวข้างเดียวแล้วเนาะมือเนาะ
เอาไปเพราะผ่านว่าบ่ได้อ่านซ้ำบ่คิดบ่สวดเลยนะ มีแต่มื้ออื่นนั่นแหละคันนั้นก็ออกไปไปอ่านเอา
มือกันไปจะเช้าไว้อยู่
บ่เพิ่นอยากฮู้ไอ้ใส่ยา
ไปยังน่ะ
เออ
ว่าอันว่าลูกปืนจะเช้าไว้
เพราะว่าคันว่าไว้ไว้โดนไปใส่ร้ายบอก
มาตะกี้ว่าสิ ตะกี้ว่าสิให้ลูกมาลามาว่ะ ว่าบ่ฮือบ่ได้ดอก
ว่าเขาน่ะขึ้นรถมื้อแลงกับมื้ออื่นแล้วว่าเขาฮอดเนาะ
เอาไปเรื่องบ่แล้วมือฮอดบ่
พอดี ตอนเที่ยงฮอดได้อยู่เนาะ
หาหาข้าวอยู่ตอนเที่ยงคือที่บ่ฮอดตอนเที่ยงใช่
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ด
มาสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ฮอดแล้ว
ตอนนั้นก็ตอนเที่ยงเนาะ
ยังได้ไปนะมื้อน่ะเนาะ
เออก็ได้ไปคือเก่า
นี่มันอยู่เฮิงกับไอ้เด้คันว่านั่นก็จำเป็นมื้ออื่นนี่ก็เป็นเนี่ยคันมาทัน
ก็บอกเขาขึ้นรถ
ไปแล้วนี่
จักก็แล้วแต่เพิ่นนั่นแหละแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นนะเฮาดอกบ่จักความเว้าหั่นน่ะก็แล้วแต่เพิ่น
มาทันก็บ่ได้เห็นหน้าเนาะเฮ้ยบัดนี้นั่นลูกปลาทองมาหลายปลาทองมันก็มาฮอดเลยก็ลูกอยู่เฮิงได้
ก็ถือว่าเวียกก่อนนะ
เข้าไปก่อนนี่เข้ามาฮอด ขึ้นลงขึ้นลงอีเน็ตนะมันบ่มีบัตรอีเน็ตน่ะมันมาตามนะมีบัตรขาวยังฮอดได้ค่ะ
บ่ได้มีไผมีบัตรด้วยนะนะหือ
มีบัตรขาวเนาะ
บัตรขาว
มีบัตรขาวเขาแม่โทษนะตัวบอกคนเด้อขอมาอยู่ไว้แม่
เนาะ มันบอกว่าจะขึ้นรถหนึ่งทุ่มไล่น่ะขึ้นรถเก้าโมงแลง เฮ้ยหากขึ้นรถตอนแรงมื้อนี้นั่นมื้ออื่นฮอดอยู่ได้ ฮอด เนาะพอเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่ได้
เขาก็ขึ้น
ฮอดอยู่ดอก
ว่าฉันนี่เราขึ้นเต้น
นี่นะว่าจะขึ้นนั่นน่ะบ่ขึ้นนั่นเจ็ดโมงแลง
เจ็ดโมงแรงกับผู้นี้เขาฮอดแต่เช้า ฮอดแต่เช้า
ฮอดบ่ตอนเช้า
พอเซ็นบัตรเซ็นยาเพิ่นสิบโมง
เออหมุนมาเห็นบัตรขาวเนาะเห็นมันมาได้บัตรเพื่อเพิ่นเช่นเปิดร้านหัว
โอ้ย
ร้านอยู่เลย
ไอ้ลูกมามาน่ะสิบโมงฮอดอยู่ที่นู่น
เข้าไปเข้ามาได้มาได้มาได้
เข้ามาเข้ามา
ครับ
ก็ว่าไงเข้ามามันนั่นไงผู้ใด
มอนเลยเด้
มันข้ามมันอย่างนี้แหมมันหายากเพิ่นว่าอยู่นี่
เนี่ยบ่
มันยาก มันยาก
บ้านที่เจ้าเห็นได้เลยเห็นรถ
แก่เพิ่นผู้แลเนาะเฮาก็
ล่างแล้วก็ทาแป้งทาอย่างให้ล่างแล้วล่าง
เอกแล้ว
แม่ก็บ่น่ะ
ช่วยกันก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนะ
แป้งแม่
เฮ็ดแน่ผู้ใหญ่นะ
เอาเจ้าผู้แจ้ง
เปิดแสงมาจ้ะ จับให้เพิ่นก่อน <laughs> แต่มุกดาวัน ใส่ล้างหน้าให้พ่อ
ล้างหน้าคนละไว้ ล้างหน้าข้าวก่อน ใช้ผ้าละมั้งมาลูกมา
มันน้อยหนึ่งเหรอ
นี่น่าจะคือพวก
แต่มันหงนะจิตมันน้อยนึงเราเปล่า แต่มันหงคือใคร
เออเสร็จเอาเนาะ เออเสร็จเอา
ไปถอกใส่มดหน่วยลูก
เออเช็ดน้ำล้างผ้าเนาะ
เออไปถอกใส่มดหน่วยมันจะหง
โอ้ยังเมื่อเลยเนาะ อ่า
คือเขาถอกใส่ข้าไอ้เนาะ
นี่น่าถอกใส่โอ้
พระเพิ่นไปถามได้แล้วว่า กำลังไปถามแล้วว่า ถามก่อน เช็ดเอา โดย ประเทศหากนมาบ่ เออยากเนาะไปก็ได้ยามเบี้ยเคยโดยเอาใส่ข้างพี่ได้ปะ เอาใส่ข้างเอา เออเออเออ
ปล่อยเด้อปั้นนะเจ้าปล่อยอันนั้นเด้อ
จ้อยได้ปีนี้นะจ้อยแห้งก็ดี
อย่าเป็นพวกเป็นใหญ่อยู่
จ้อยหักไปได้ไปตลอดไม่อยู่
ได้ เก่งเนาะ
ไปทุกทุกค่ะเออ
เออ
เออ สบายหายเจ็บหายสั่นแดงหอยมีผู้ใหญ่ผู้เยาเด้อบัดเด้อ เออไปว่า
เจ็บแล้วถอดมาดิ
เช่าเบิดหายเบิด
บ่ห่วงก็ย่าแล้วเขาใหญ่เบิดแล้ว
ห่วงกันใหญ่เออ
ทาแป้งได้ไหม ทาโลดให้งามเกิดชาติหน้าจะได้โล ใช้แป้งกะ
เออ เออพูดไปด้วย
แป้งแป้งแล้วใส่ข้างใส่ข้างบ่เฮ้ยออกแม่เจ้าออกไม่นะบ่
บ่ออกแล้ว
ใช่น่ะรูปจบเจือแน่ รูปจบเจือแน่นางคือเฮาทาแป้งเออ
ใส่มือกับลูกใส่
บ่
เอามือเนี่ยเอาได้มือพี่น้อง เออเออ เออวันค้านเด้อมือ
มา
วันค้านมือ
มือฮือได้บ่
ได้ได้
เออมือฮือ
มือก็ได้มือก็ได้
เออ
วันค้านเอามือ
ให้ลูกเต้าเลือกเอาบัด
เอาเจียวมือเลย โทรหาเราไหม เพื่อว่า
เขาบ่มัน
เฮ้ยเฮ้ยหวดเข่านะ
คือเด้อ
ช่วยนะแม่เอง
พ่อบอกตัวแปลซี่เศร้านี่อยู่นั่น
เอาเว้าอยู่บ่เขาจนเจ้าชีวิตยังเข้าใจ
นั่นแหละว่าเฮาเนี้ยอยู่นี่เศร้านี่
แม่นอยู่เฮาว่าเอ้า
เอื้อยเจ้าโทรให้ดิวมาจากหน้าหุ่น
เฮาคิดว่าผู้อื่นผู้ไรเนาะบ่ได้คิดได้ว่าอ้ายตัวเองนะแม่น
เสียเขาคนเฮาเสียเด้อว่าซ้ำเสียแล้วเศร้านี่
นะมีคนโทรเข้าของอารับสายค่ะเออเอาใช้เงินแม่อยู่ที่ได้เลยลงมากกขามทางวัดเด้อ
น้ำ
ลงมากกขามทางวัดที่
เก่าเนาะเก่าเนาะก็ไปเอาเอามาบ่
ฮะ
บ้านกูเฮ็ดที่น่ะหรือแจกกูถือไว้บ่ใช่แม่มันคือบ่
อ่ะให้แม่ถือไว้ก็ได้แม่เอ้ยถือถือไว้นะเอา
ใช่อ้าวก็มันพ่อก็เฮ็ดให้อีกเออภายในถุงนั่นใส่บ้านไว้เด้อไม่ได้ติดตามโลกเลย
ไปแบบบ่มีหวนคืนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่ทำใจบ่ได้อีหลี
นี่แล้วรถนั่นใส่เราก็มาให้
จักน้อยจักน้อย ก็กับไฟ
แป้งบ่บ่มีเลยอะบ่มีครับ
แปลน้ำ
ไปเท่าให้เข่าเฮ้ย
แล้ว
น้ำใช้เดี๋ยวนี้พออยู่เห็นอยู่
จักน้อย
เออมานี่พอสิเบิ่ง
จักน้อยเย็นเย็น
อ๋อ
เออนี่อะไรบ่ทันแล้ว
น้ำน้ำ
แต่ว่ากระไพน่ะมีอยู่บ่พ่อกระไพ
ฟ้าครบไปแล้ว
เออโอเคโอเคพอดีได้จ้ะ
มีแต่มีบีมีน้ำมี
มีแต่ไปเอาน้ำเอาน้ำแพ็คน้ำแล้วก็น้ำตุ๊กน้
จักน้อยใจเย็นๆอย่า
เราเก็บมาให้ได้
ำเออ
คอยกันไปแล้วบ่ทันเดี๋ยวจะแลนใช้แลนเนี่ย
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะอ่าสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ก็คือยังทำใจยังบ่ได้เลยพี่น้องเลยเนาะจากไปพอบ่ได้ล่ำบ่ได้ลาจากความเลยเนาะ แม้แต่น้องสองคนอยู่ไทยก็ยังบ่เห็นตอนพ่อสิ้นใจเลยพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบทางสาวมุกดาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อสบายดี